สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะคะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะ กับดิฉัน Thanawan Panthachot ค่ะ เราจัดรายการสดจากสตูดิโอดาวทาวที่สยาม Discovery Center นะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมานักลงทุนหลายท่านนะคะ ถ้าหากว่าติดตามดัชนีหุ้นไทยจะเห็นได้ว่าการแกว่งตัวของเส้นเด็กไทยยังคงอยู่ในแดนสีเขียวนะคะ หลังจากที่ปรับฐานไปเมื่อ สอง วันก่อน แล้วก็เมื่อวานนี้ฟื้นขึ้นมาได้ เช้าวันนี้เซ็ตค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ เพราะว่าปรับตัวขยับขึ้นมาในแดนสีเขียวแล้วไปต่อค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูภาพของดัชนีที่ปิดในช่วงครึ่งเที่ยง เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมากันหน่อยนะคะ ดัชนีนั้นปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งแปด จุดนะคะ ปรับตัวขึ้นมาได้ สามจุดสองเจ็ด จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ ส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์ค่ะ True Corporation ขึ้นมายืน สิบ บาทแล้วนะคะ ปิดในช่วงครึ่งเที่ยง สิบ บาทถ้วนๆเลยค่ะ มาเป็นอันดับหนึ่ง ตามติดด้วยตัวของปตท.สผ.นะคะ ปรับตัวขึ้นมา สอง บาทในช่วงเช้านี้ ตามมาด้วยโรงพยาบาลวิภานะคะ ราคาขึ้นมา เก้าสิบ สตางค์ยืนที่ สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ โรงพยาบาลกรุงขออภัยค่ะ ทางแบงก์กรุงเทพนะคะ ขึ้นมา สอง บาท ยืน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท และ Advance ย่อตัวลงไปบาทนึงยืน สองร้อยสิบห้า บาทนะคะ ส่วนภาพของดัชนีตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์ก็ปิดในแดนสีเขียวล่าสุดฟิวเจอร์นะคะ ลงไป สิบเอ็ด จุดค่ะ NASDAQ ลงไปเล็กน้อย ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไป เก้าสิบ จุดค่ะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะสำหรับฟิวเจอร์ ข้ามมาดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะ โตเกียวติดลบลงไปแล้ว สิบเอ็ด จุดค่ะ ในขณะที่ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกขึ้นมาได้ในช่วงภาคบ่ายนี้ ห้าสิบสาม จุดนะคะ ตลาดหุ้นของโซลลงไป ยี่สิบสาม จุดค่ะ การแกว่งตัวของเส้นเด็กไทยในแดนสีเขียว มูลค่าการซื้อขายคึกคักหนาแน่นแบบนี้นะคะ โอกาสการไปต่อของดัชนีหุ้นไทยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ พูดคุยกันกับนักวิเคราะห์สดๆในรายการของเรานะคะ อยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เรานั่งอยู่กับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เช้านี้ดัชนีหุ้นไทยไปต่อได้อีกนะคะ สีเขียวเลยค่ะ ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงประเมินแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของตัวดัชนีเองนะครับ เราคงคิดว่า upside เนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการปรับเป้าดัชนีขึ้นในรอบล่าสุดเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
หนึ่งพั พันห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับจากตรงนี้ไปเนี่ยก็เหลือ upside ไม่น่าจะเยอะนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของตัวตลาดเองเนี่ยผมยังเชื่อว่าการหมุนหุ้นเล่นนะครับหรือว่าการ rotation อย่างที่ฝรั่งเรียกกันเนี่ยน่าจะยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดเองไม่ได้ลงมาแรงในรอบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีลักษณะของการขายทำกำไรในหุ้นบางกลุ่ม แล้วก็สวิตช์หรือว่าย้ายนะครับไปในหุ้นที่มีประเด็นสนับสนุนนะครับอย่างเช่นในเรื่องของตัวผลประกอบการที่จะออกมาในในไตรมาสที่สองนะครับที่จะออกมาดี หรืออาจจะเป็นหุ้นที่มีข่าวบวกเฉพาะตัวไปนะครับก็น่าจะยังคงเป็นหุ้นที่น่าจะรองรับเม็ดเงินลงทุนสำหรับในเรื่องของการเก็งกำไรเข้ามาในรอบนี้นะครับถ้าบอกว่าตลาดในช่วงนี้มีปัจจัยอะไรบ้างไหมนะครับที่จะมีผลหรือว่าจะมีอิทธิพลกับดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าคงจะต้องไล่มาเป็น sector นะครับถ้าเรามองจากภาพรวมแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอยู่แค่เรื่องเดียวที่ทุกคนมีความกังวลกัน
ค่ะ
ก็คือความไม่แน่นอนนะครับถึงในเรื่องของตัวนโยบายของทางการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะมีมาเมื่อไหร่นะครับอย่างเช่นเราเห็นได้ชัดก็คือผลกระทบกับกลุ่มสื่อสารนะครับในเรื่องของการขอชะลอในเรื่องโครงการต่างๆออกไปก่อน
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการประมูลคลื่น พันแปดร้อย นะครับที่จะไปใช้ทำในตัวของ
ค่ะ
สี่จี นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีกระแสข่าวต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับภาษีนะครับแล้วก็ลามมาถึงในเรื่องของตัวตลาดหุ้นไทยด้วยที่อาจจะมีในเรื่องของการเก็บ Capital Gain Tax นะครับสำหรับนักลงทุนที่ถือการลงทุนในระยะสั้น
อันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันใช่ไหมคะแต่ก็ทบ
ๆถูกต้อง ใช่ครับเพราะฉะนั้น
sentiment
แน่นอนครับกระทบ sentiment อย่างที่เรียนครับว่ามันมีปัจจัยเหล่านี้ในประเทศนะครับที่อาจจะมีในผลเชิงจิตวิทยาระยะสั้นๆทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเปราะบาง
ค่ะ
หลังจากที่มีการแรลลี่ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับก็คิดว่าตลาดเนี่ยนะครับถ้าจะมีความเปราะบางแบบนี้นะครับการเก็งกำไรเลือกเป็นรายตัวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องต้องเลือกดูนะฮะหุ้นตัวไหนที่มีปัจจัยสนับสนุนในเชิงที่เป็นด้านบวกอยู่
ค่ะ
น่าจะเป็นกลุ่มที่รองรับเม็ดเงินได้นะครับแต่กลุ่มที่ยังคงมีปัจจัยกดดันในเชิงของการ overhang ราคาหุ้นเนี่ยอย่างเช่นในพวกกลุ่มมือถือกลุ่มพลังงานอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้ในเรื่องของตัว
ค่ะ
upside เนี่ยถูก limit ไปนะครับแล้วเราก็มองในภาพใหญ่ครับว่าตัวของเป้าดัชนีในเมื่อเรามอง upside ไม่เยอะนะครับเราก็อาจจะต้องมานั่งไล่ไล่ไล่รายกลุ่มอุตสาหกรรมดูนะครับว่ากลุ่มไหนที่ยังคงมี
ค่ะ
upside อยู่กลุ่มไหนบ้างที่มันมีปัจจัยเร่งราคาหุ้นได้ ก็คงจะมีลักษณะของการ
ค่ะ
rotate หรือว่าการหมุนหุ้นไปเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ผมคิดว่าการหมุนหุ้นในลักษณะนี้น่าจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับในช่วงนี้ไม่ได้ลงมาแรงนะครับแต่ก็
ไม่ได้ลงแรง
ไม่ได้ขึ้นแรงเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้ขึ้นแรงมองเป้าด้านบนเท่าไหร่คะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นกรอบด้านบนในเรื่องของตัวดัชนีที่เป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับหรือว่าอาจจะเกินกว่านั้นได้ก็ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ยังคงมองไว้เป็นจุดแนวต้านหลักเหมือนเดิมนะครับส่วนแนวรับสำคัญนะครับสำหรับรอบนี้ก็คือบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดนะครับก็จะเป็นลักษณะของการ ผันผวนในในรูปแบบตรงนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับจนกว่าเราจะมีความชัดเจนครับในช่วงประมาณสักกลางๆเดือนหน้าก็คือในเรื่องของตัวผลประกอบการตรงนี้ผมจะพูดเฉพาะพื้นฐานอย่างเดียวนะครับว่าผลประกอบการที่ออกมาแล้วดีขึ้นหรือแย่ลงก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการปรับประมาณการกำไรขึ้นหรือลงนะครับตรงนั้นจะมีผลกับในเชิงของตัวพื้นฐานแล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นไทยในระยะต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงสั้นๆตรงนี้เรายังมองไม่เห็นปัจจัยพวกนี้ครับเราก็คงจะเป็นลักษณะของการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
rotate หุ้นไปนะครับหาหุ้นที่เราคิดว่าจะมีผลประกอบการดีหรือมีปัจจัยสนับสนุนเป็นตัวตัวไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนสิ่งหนึ่งที่ตลาดมองกันก็คือ Window Dressing ว่าจะเกิดขึ้นไหมการทำราคาปิดสิ้นงวดบัญชี ก็ต้องเรียนว่าถ้าเรามองจากระดับของดัชนีปัจจุบันเนี่ยนะครับอัตราผลตอบแทนมันไม่ได้ติดลบ ไม่ว่าจะเทียบ
ค่ะ
quarter to date หรือว่า year to date นะครับก็คือตั้งแต่ต้นปีหรือว่าสิ้นไตรมาสที่หนึ่งเป็นต้นมา ผมเชื่อว่าในเรื่องของตัวดัชนีตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมีการทำราคาปิดสิ้นงวดบัญชี
ค่ะ
คงจะต้องเลือกเป็นตัวตัวไปนะครับตัวที่มัน
อืม
laggard ตัวที่ยังไม่ค่อยขึ้น อย่างช่วงนี้นะครับเราจะเห็นในเรื่องของตัวหุ้นการบินไทยที่ก็ดูแลจะ outperform ตลาดเป็นต้นนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องกำหนดกลยุทธ์ให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นมองว่าดัชนีไม่น่าจะลงแรงแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นแรงนะคะ การกำหนดกลยุทธ์จะคงจะต้องมีการเลือก selective buy เป็นรายตัว และต้องไปดูการคาดการณ์เรื่องของผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่สองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกำหนดกลยุทธ์กันยังไงดี เดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้คุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจะมากำหนดกลยุทธ์ให้กับคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ พักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้เรายังคงเจาะลึกตลาดหุ้นไทยก่อนที่ตลาดจะเปิดทำการซื้อขายในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ แล้วก็เรายังคงนั่งอยู่กับคุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงด้วยนะคะ คุณวิกิตจะมากำหนดกลยุทธ์ให้เรากันสักหน่อยนะคะ ว่าแนวโน้มในช่วงบ่ายนี้ การกำหนดกลยุทธ์ทั้งในพอร์ตของการเก็งกำไร แล้วก็พอร์ตในระยะกลางระยะยาวนักลงทุนจะต้องลงทุนยังไงดีคะ
ครับก็อย่างที่เรียนครับว่าในภาพของระยะสั้นๆนะครับก็คือจากวันนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดก็จะเป็นลักษณะของการหมุนหุ้นเล่นนะครับหรือว่า rotation ซึ่งหุ้นเนี่ยนะครับเท่าที่เราสังเกตก็จะกลายเป็นกลุ่มที่มีปัจจัยบวกสนับสนุนนะครับจะขึ้นได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับตัวของดัชนี
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามาเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยในช่วงไม่กี่วันเนี่ยนะครับที่มีการบวกขึ้นมาก็จะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างตัวขนาดกลางแล้วก็เล็กนะครับรวมถึงรับเหมาตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเองเนี่ยหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการเปิด e-auction ในตัวของรถไฟฟ้าทางคู่รถไฟทางคู่นะครับก็อาจจะมีในเรื่องของตัวการคาดหวังนะครับกับในเรื่องของงานที่จะเกิดขึ้น แต่ว่ามันอาจจะมีข่าวนะครับในเชิงที่เป็นด้านลบกับในเรื่องของตัวการอาจจะเลื่อนในตัวของรถไฟสายสีเขียวมูลค่าประมาณสัก สองจุดหก หมื่นล้านนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการเลื่อนตรงนี้ผมว่ามันมันมันเดิมทีเนี่ยมันล่าช้าจากแผนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผลกระทบจริงๆเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้เยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางการเองก็ต้องมีการเร่งนะครับให้เกิดแล้วก็มีการดำเนินการตรงนี้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเองเนี่ยนะครับถ้าเรามองกันก็คนที่อาจจะมีในเรื่องของตัวความศักยภาพนะครับที่อาจจะเข้าไปบิดงานแล้วก็เข้าไปได้งานตรงนี้หลักๆเลยก็คือในกลุ่มของตัวสเตคอนชอการช่างนะครับแล้วก็ในตัวที่อาจจะได้ประโยชน์นะครับในทางอ้อมหรือว่า
อืม ค่ะ
ได้ประโยชน์เป็นตัวถัดมาเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวพวกงานตอกเสาเข็มการวางรางหมอนรถไฟอะไรพวกนี้นะครับก็จะกลายเป็นพวกกลุ่มขนาดเล็กนะครับในรับเหมาก่อสร้างอย่างเช่นตัวของ
ค่ะ
เอส ซี พี ตัวของ ดีคอน นะครับตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าในระยะสัปดาห์ก็คือการเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะยังคงมีโอกาสในการ
ค่ะ
trading ได้อยู่นะครับก็คือรับเหมาก่อสร้าง
ยัง trading ได้อยู่กลุ่มรับเหมา รับเหมาก่อสร้าง trading ได้อยู่นะคะ
นะครับ
กลุ่มที่ต้องระวังมีไหมคะ
ถ้าต้องระวังเนี่ยนะครับผมคิดว่ายังเป็นกลุ่มที่มี overhang หรือว่ามีปัจจัยหนุนมีปัจจัยลบนะครับที่กดดันราคาหุ้นอยู่ไม่ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มพลังงานนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มมือถือนะครับในกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับแล้วก็กลุ่มมือถือเราจะสังเกตเห็นก็คือแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
underperform หรือว่าเวลาเล่นขึ้นมาแล้วเนี่ย upside นี่ขึ้นมาน้อยกว่าเมื่อเทียบกับดัชนีและ sector อื่นนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นในกลุ่มเนี่ยก็น่าจะยังคง
ค่ะ
sideway ออกข้างๆมากกว่านะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ไม่ค่อย perform เมื่อเทียบกับตัวของดัชนีนะครับจนกว่าจะมีความชัดเจนครับอย่างเช่นในกลุ่มสื่อสารหรือว่ามือถือเนี่ยการประมูลในเรื่องของตัวคลื่น
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ถ้ามีความชัดเจนหรือว่ากำหนดระยะเวลาได้เมื่อไหร่ราคาหุ้นก็อาจจะมีการตอบรับในเชิงบวกสำหรับตัวพวก Advance หรือว่า ดี แท็ก นะครับด้านตรงข้ามครับ True ที่มีการเก็งกำไรกันขึ้นมาสูงเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะดูแล้วเนี่ยได้ประโยชน์จากในเรื่องของกรณีที่ สี่จี มีการเลื่อนออกไปนะครับก็ระยะสั้นๆเองก็ทำให้ราคาหุ้นมีการเก็งกำไรขึ้นมาประกอบกับในเรื่องของการเพิ่มทุนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ในเรื่องของความคาดหวังจากตัวของ strategic partner ที่เข้ามาใหม่ในตัวของ True เนี่ยน่าจะทำให้ตัวของกำไรปกติเนี่ยปรับตัวดีขึ้นแล้วก็การประหยัดดอกเบี้ยจ่ายอะไรต่างๆน่าจะทำให้กำไรสุทธิดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าว่าถ้าหากว่ามันมีการประมูลหรือว่าเดินหน้าในเรื่องของตัวการทำขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับได้เนี่ยนะครับราคาหุ้นก็จะมีการสลับกันละนะครับในพวกตัวของ
ค่ะ
Advance หรือว่า ดี แท็ก ก็จะกลับขึ้นมาแทนนะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูครับว่าความชัดเจนตรงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ซึ่งผมคิดว่าคงไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่ก็เลยมองว่าในกลุ่มพวกนี้น่าจะยังคงถูกกดดันอยู่หรือว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
overhang อยู่เมื่อเทียบกับภาพ
อ่า
sector อื่นๆแต่ว่า sector ที่น่าสนใจเนี่ยนะครับราคาย่อตัวลงมาแล้วการลงทุนในระยะกลางน่าจะทำได้เนี่ย
ก็คือ
ก็คือธนาคารพาณิชย์
ธนาคารพาณิชย์ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเรามองอย่างในเรื่องของตัวสินเชื่อในเดือนพฤษภาที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อเรามีการอัปเดตนะครับในเรื่องของตัวยอดสินเชื่อที่ออกมาในภาพของตัวอุตสาหกรรมแยกเป็นรายกลุ่มแล้วเนี่ยจะพบว่าในกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
corporate หรือว่าอุตสาหกรรมหลักๆเนี่ยนะครับมีภาพของสินเชื่อที่ขยายตัวได้ดีกว่าภาคที่เป็น
ค่ะ
retail แล้วก็ภาคที่เป็นตัวของ finance ที่เป็นประเภทตัวของเช่าซื้อรถยนต์
ค่ะ
นะครับและถัดมาก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับที่มีสินเชื่อที่ขยายตัวได้ดีนะครับกว่าเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เองนะครับถ้าราคาย่อตัวลงมาแล้วเราจะไปมองกันถึงในเรื่องของตัว earning outlook ไตรมาสที่สองที่จะออกมาซึ่งแน่นอนครับว่ามันอาจจะชะลอตัวหรืออาจจะมีโอกาสที่ดีกว่าคาดก็แล้วแต่นะครับถ้าราคามันมีภาพของการอ่อนตัวลงมาน่าจะเป็นโอกาสในการเก็บลงทุน
ค่ะ
นะครับสำหรับภาพที่เราจะมองไปถึงไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ถ้าเราเป็นการซื้อเพื่อดัก
ค่ะ
flow ของฝรั่งในช่วงปลายปีเนี่ยนะครับในกลุ่มธนาคารปัจจุบัน พี อี เนี่ยนะครับประมาณสักสิบเท่ายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่เป็นระยะยาวอยู่นะครับแล้วก็กลุ่มในธนาคารเองที่
ค่ะ
laggard อยู่เนี่ยก็อย่างเช่นตัวของ บี บี แอล เค ทีบี
อืม
กสิกรนะครับซึ่งจะมีพอร์ตสินเชื่อในกลุ่มอุตสาหกรรมกับในเรื่องของตัว เอส เอ็ม อี เยอะก็อาจจะได้ประโยชน์จากในส่วนนี้ไปนะครับก็คือแนวโน้มของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวในหุ้นกลุ่มนี้นะครับในแบงก์ใหญ่พวกนี้น่าจะมาก่อนนั่นก็คือภาพของการลงทุนในภาพระยะกลางที่ถัดไปครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นระยะกลางระยะถัดไปนะคะ กลุ่มที่สามารถลงทุนได้นะคะ แล้วก็หาจังหวะในการลงทุนในระยะกลางระยะยาวก็คือกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ ส่วนกลุ่มที่น่าจะมีการลงทุนได้หลังจากนี้ก็คือกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างนั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มที่อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของสื่อสารที่อาจจะยังมีปัญหาของ สี่จี อยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูความชัดเจนว่าจะมีการเปลี่ยนตัวเล่นกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราจะเริ่มทยอยเปิดสายนะคะ ใครที่อยากปรึกษาหุ้นกับคุณวิกิตนะคะ โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่สายของคุณสมหมายนะคะ เข้ามารอแล้วนะคะ คุณสมหมายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เอ่อคราวนี้ผมอยากทราบว่าตอนนี้ผมมีตัว Advance อยู่นะครับ อยู่ที่ราคา
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ตอนนี้ช่วงนี้
ค่ะ
Advance รู้สึกไม่ดีเลยนะครับอยากจะเปลี่ยนตัวดี เปลี่ยนเป็นตัว True ดี หรือว่าสเตคอนหรือว่าตัว ซี พี เอฟ ดีครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำน่าจะเป็นการถือลงทุนนะคะ ตัว Advance เราจะต้องขายแล้วก็สวิตช์เปลี่ยนตัวไหมคะ หรือว่าจริงๆก็ถือได้
ครับถ้าเป็นภาพระยะยาวเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าในเมื่อตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการประมูล
ค่ะ
license หรือว่าใบอนุญาตในเรื่องของตัว สี่จี นะครับในตัวคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย นะครับที่จะทำมามาทำ สี่จี อะไรก็แล้วแต่มันยังไม่ชัดเจนราคาหุ้นก็จะอยู่แถวนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มันชัดเจนในภาพของตัวระยะกลางผมเชื่อว่าราคาหุ้นก็จะ turn กลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในช่วงนี้อาจจะถือแล้วอาจจะเสียโอกาสในการลงทุนในระยะสั้นไปสักนิดนึง
ค่ะ
นะครับก็อาจจะมองในเรื่องของตัว Advance นะครับว่าถ้าราคาหุ้นเองนะครับยืนยืนอยู่แถวนี้ได้แล้วดีดตัวขึ้นไปนะครับก็ไม่น่าจะไปได้ไกลจากบริเวณของตัวสองร้อยสิบแปด สองร้อยยี่สิบนะครับขายเปลี่ยนตัวเล่นทำได้ครับแล้วก็อาจจะมองหาในเรื่องของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างอย่างเช่นนะครับในตัวของสเตคอนชอการช่างนะครับสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นก็น่าจะดีกว่านะครับถ้าเทียบกันในเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนในระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ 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 ก็อาจจะสวิตช์เปลี่ยนตัวไปที่กลุ่มรับเหมาก่อสร้าง สเตคอน ก็ได้ด้วยเช่นกัน ส่วนคำแนะนำของตัว True นะคะ ตอนนี้ไม่น่าซื้อแล้วใช่ไหมคะ หรือว่ายังเก็งกำไรได้อยู่
คือ ถ้าจะมองในเรื่องของการซื้อลงทุนเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้ก็ต้องบอกว่าพื้นฐานเนี่ยนะครับกำไรกับในเรื่องของตัว
ค่ะ
valuation เนี่ยราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้สะท้อนไปด้วยไปในทิศทางเดียวกันก็คือพื้นฐานเนี่ยยังอ่อนอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว
ค่ะ
synergy ที่จะเกิดจากการเข้าไป มี strategic partner ก็คงจะไม่ได้เกิด synergy เยอะนะครับราคาหุ้นที่มีการเก็งกำไรกันขึ้นมาเนี่ยถ้ามองในภาพระยะสั้นสามารถที่จะ trading ได้ครับก็อาจจะเล่นกันไปจนถึงบริเวณของตัวแนวต้านถัดไปนะครับก็คือบริเวณของตัว
ค่ะ
สิบบาทห้าสิบ หรือว่า สิบเอ็ด บาทได้แต่ถ้าหากว่ามองกันจริงๆแล้วเนี่ยก็คงไม่เหมาะในเรื่องของการลงทุนยาวนะครับแล้วก็คงจะเป็นเพียงแค่คำแนะนำสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นสำหรับตัวของ True
ค่ะ อ่า เดี๋ยวรอที่สายคุณดวงใจเลยนะคะ คุณดวงใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คืออยากจะเข้ารับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะนะคะ ไม่ทราบว่าแนวรับแนวต้านในวันเป็นยังไงคะ และมี choice จะทำ window dressing อาทิตย์หน้าไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น่าลงทุนไหมคะสำหรับ บี เอช หรือว่าไม่คะ
บีเอช นะครับบำรุงราษฎร์ก็คงจะเป็นจังหวะรอให้มันอ่อนตัวลงมามากกว่านี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเข้าลงทุนเป็นจังหวะที่ผมคิดว่ารออ่อนตัวแล้วค่อยซื้อได้ครับเพราะว่าในกลุ่มโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเราจะซื้อกันแล้วเล่นก็คือเล่นสำหรับ
ค่ะ
earning หรือว่ากำไรในไตรมาสที่สามในกลุ่มนี้จะออกมาค่อนข้างดีมากครับในช่วงไตรมาสที่สามแล้วก็จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของเขาเลยทั้งกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ
ค่ะ
บี เอช นะครับก็อาจจะรอจังหวะอ่อนตัวลงมาครับประเมินแนวรับระยะสั้นๆก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสองนะครับแล้วก็ถ้ายืนอยู่ได้หรือว่าลงมาแถวนั้นได้จริงเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะในการทยอยรับครับเพื่อที่จะไปเล่นสำหรับในช่วงของไตรมาสที่สามถ้าเราถามว่าในกลุ่มที่อาจจะมีโอกาสในการทำทำราคาปิดสิ้นงวดบัญชีหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
Window Dressing นะครับกลุ่มหลักๆนะครับที่มีสถิติหรือว่ามีนัยยะทางสถิติที่จะปรับขึ้นส่วนใหญ่นะครับจะประกอบไปด้วยปิโตรเคมีโรงพยาบาลชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ขนส่งนะครับถ้าเราไล่กันมาแต่ละ sector เนี่ยผมคิดว่าในกลุ่มที่มีโอกาสที่จะถูกทำราคามากที่สุดก็คือกลุ่มขนส่งครับไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที การบินไทยดูแล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสมากกว่าเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่า laggard มากๆโดยเฉพาะในตัวของสายการบินอย่างการบินไทย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับตลอดจนโรงพยาบาลราคาหุ้นค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับเมื่อปิดสิ้นปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดผมคิดว่าน่าจะเกิดในกลุ่มที่เป็นตัว laggard มากกว่าครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวต่อที่สายของคุณกัญญารัตน์ขอเป็นสายสุดท้ายค่ะสวัสดีค่ะ คุณกัญญารัตน์เชิญถามได้เลยค่ะ
จะขอเรียนถามหุ้น ยู เอ็ม ไอ นะคะ
ค่ะ
ว่าเอ่อคือมีอยู่หลายราคานะคะ ตั้งแต่ สิบสาม แล้วก็ สิบ บาทกว่า แล้วก็ล่าสุดก็คือ เก้า บาทกว่า
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะเก็บนานได้ไหมคะเก็บยาว
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะ ยู เอ็ม ไอ ตอนนี้นะคะก็ขาดทุนอยู่นะคะราคาหน้ากระดาน แปดบาทห้าสิบห้าสตางค์
ครับ
ต้องคัดไหมคะหรือว่าก็ถือถือลุ้นต้นทุนได้คะ
คือผมว่าคงจะต้องถือและนานพอสมควรนะครับ อยากจะให้เปลี่ยนตัวเล่นมากกว่านะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตเห็นก็คือในหุ้นในกลุ่มพวกวัสดุก่อสร้างที่จะเป็นตัวที่จะมีลักษณะของ demanding ที่ตามมาหลังจากวัสดุหลังจากกลุ่มรับเหมาก่อสร้างมาหรือว่ารถไฟฟ้ามาแล้วเนี่ยนะครับในกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมาทีหลังนะครับก็แนะนำว่าในเรื่องของการเปลี่ยนตัวเล่นน่าจะดีกว่านะครับหาหุ้นที่ช่วงนี้ outperform ได้น่าจะดีกว่าครับหรืออาจจะมองในเรื่องของการราคาหุ้นคัดออกไปเสร็จนะครับอาจจะมองในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ได้ที่ราคาปรับตัวลงมาแล้วก็น่าเก็บในภาพของตัวระยะสามเดือนถึงหกเดือนน่าจะขึ้นได้ดีกว่าครับ
ค่ะ ตัวไหนดูเด่นๆมาคะธนาคารพาณิชย์
ถ้าเป็นตัวของแบงก์เอง valuation ที่ยังถูกอยู่ก็จะมีตัวของ บี บี แอล เค ที บี นะครับแล้วก็อยู่ในกระแสด้วยนะครับ
ค่ะ
เค ที บี ก็จะอยู่ในกระแสในเรื่องของการลงทุนภาครัฐนะครับส่วน บี บี แอล เนี่ยก็คือในเรื่องของตัวภาคสินเชื่อที่เป็นอุตสาหกรรมมันมีทิศทางการฟื้นตัวได้ดีกว่าในภาคที่เป็นตัวของรายย่อยในประเทศรวมถึงเช่าซื้อเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ถ้ามองในเชิงของตัว
ค่ะ
Key Catalyst นะครับหรือปัจจัยเร่งกับในเรื่องของตัวมูลค่าพื้นฐานแล้วก็ดูน่าสนใจกว่าครับ
ค่ะแนะนำเปลี่ยนตัวนะคะสุดท้ายทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะอยากจะให้คุณวิกิตแนะนำกลยุทธ์การลงทุนกำชับกับนักลงทุนในส่งท้ายสุดสัปดาห์ด้วยค่ะ
ครับก็ถ้าเรามองจากภาพใหญ่ของดัชนีอย่างที่เรียนครับว่า upside หรือว่าโอกาสที่จะแรลลี่ขึ้นต่อเนี่ยจะเริ่มจำกัดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามองเป้าดัชนีที่เรามีการปรับขึ้นล่าสุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ โดยประมาณนะครับตรงนั้นเนี่ยจะ
ค่ะ
relate กับ พี อี ประมาณสัก สิบห้า เท่านะครับเพราะฉะนั้น upside อาจจะดูแล้วไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วโอกาสที่จะมีการทำ correction ก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่าในภาพระยะสั้นๆ ผมเชื่อว่าตลาดยังไม่ลงครับจะเป็นลักษณะของการเลือกเก็งกำไรเป็นรายตัวไป แล้วก็เป็นการหมุนหุ้นเล่นครับอาจจะเลือกในกลุ่มรับเหมา หรืออาจจะสะสมในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ หรือจะมีการเก็งกำไรในหุ้นตัวอื่นๆ
ค่ะ
ที่จะมีข่าวดีสนับสนุนยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวของ บี ที เอส ที่อาจจะมีการประกาศงานตัวรถไฟฟ้าในจีนนะครับถ้าหากว่ามีการประกาศจริงราคาหุ้นก็ควรจะขึ้นรับข่าวนะครับในกลุ่มขนาดกลางอื่นๆ เช่นตัวของ บี เจ ซี เอช ไอ อาจจะมีการประกาศในเรื่องของตัวงาน backlog ใหม่ที่ได้เซ็นกับทางปิโตรบาสอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับหรือจะเป็นในเรื่องหุ้นตัวขนาดเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
อี โฟร์ แอล ที่อาจจะมีการประกาศ deal เอ็ม แอนด์ เอ หรืออะไรก็แล้วแต่หุ้นพวกนี้ผมยังเชื่อว่าอาจจะมี room หรือมีโอกาสสำหรับในเรื่องของการเลือกเก็งกำไรได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนดีๆนะคะ จากทั้งผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยลูกค้าบุคคล จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคุณวิกิตธีรวรรณรัตน์นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวิกิตมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Stop Loss แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจาะตลาดหุ้นกันในช่วงปิดตลาดภาคเย็นตอน สี่โมงครึ่งนะคะ ช่วงนี้ธนวรรณบรรณโชติคุณวิกิตธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง และทีมงานทุกคนลาไปก่อนในช่วงภาคบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ